Here we go.
ริชาร์ดฮิล ค่าฉีกสัญญาเขา หกสิบ ล้านยูโร สองพันสี่ร้อย ล้านบาท ถ้าจ่าย ตามกฎหมายสเปน ถ้านักเตะมีใจยังไงก็ต้องปล่อย โอ้โห ค่าฉีกสัญญาก็ไม่ได้แพงมากมายอะไร กับฝีมือการเล่นของเขา สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สวัสดีครับ โอ้โห วันนี้ผมก็จะมีมีเรื่องมาเล่าให้ฟังครับ ผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันนะครับว่า ตามกฎหมายสเปนคือกฎหมายของสหพันธ์ฟุตบอลสเปนเนี่ยฮะ นักเตะเขามีค่าฉีกสัญญาถ้าเกิดทำกับสโมสรไว้อย่างเงี้ย นักเตะมีค่าฉีกสัญญาและทีมที่อยากจะซื้อเขามาจ่ายค่าฉีกสัญญาและนักเตะมีใจ สโมสรยังไงก็ต้องปล่อยครับ อือหือ สุดยอดมากเลยครับและอย่างที่เรารู้กันครับว่าหงแดงได้ทำการติดต่อไปที่ซูบีเมนดี้และเรอัลโซเซดัดแล้วและซูบีเมนดี้รู้สึกว่าจะมีใจกับเรามากๆตามงานตามรายงานของโรมาโน่นะครับ ฟาบิซิโอโรมาโน่ tier หนึ่ง ผมก็เอาข่าวจากเขามาอีกทีเดี๋ยวจะมีคอมเมนต์มาถามว่ารู้ได้ยังไงอ่ะ ผมก็ ดูข่าวโรมาโน่เดวิดออสตินและพอลจอยครับ เขาพูดมากันในแบบทำนองเดียวกันว่า ตามกฎหมายสเปนสหพันธ์ฟุตบอลสเปนเนี่ยถ้าเกิดนักเตะทำ สัญญามีค่าฉีกสัญญาเนี่ยและสโมสรที่จะมาซื้อเนี่ยพร้อมจ่าย และตัวนักเตะอยากจะไปเนี่ย ยังไงก็ต้องปล่อยครับไม่มีข้ออื่นได้เลยไม่มีข้อกังขาอื่นเลยยังไงก็ต้องปล่อยตามกฎหมายครับโอ้โหดีลนี้ถ้าเราเอาตังไปวางตุ้ม และซูบิเมนดี้อย่างที่พอลจอยโรมาโน่บอกว่าเขามีใจเนี่ย ยังไงก็ต้องเป็นของเราใช่ไหมครับอาจจะมองดูว่าเฮ้ยทำไมมันชักช้าร่ำไรเสียเวลาจังเลยของลิเวอร์พูลเนี่ยเราเนี่ยผมได้บอกไว้เมื่อวานครับแต่วันนี้เราก็เอามาพูดใหม่กันอีกผมได้บอกไว้เมื่อวานว่าเราเนี่ยต้องการผ่อนจ่าย ผ่อนจ่ายให้สมมุติว่าค่าฉีกสัญญาหกสิบล้านยูโรแต่เราอยากจะผ่อนจ่ายและเพิ่มให้เป็นเพิ่มเงินอีกนิดหน่อยกลายเป็นหกสิบห้าล้านยูโรแต่ว่าได้จ่าย สองสาม งวดอย่างเงี้ยตอนนี้เรากำลังเจรจากับโซเซดัดเรื่องนี้อยู่ครับว่าเราสามารถที่จะผ่อนจ่ายได้ไหมเพื่อที่จะเอานักเตะมาเป็นของเราโอ้โห แต่ถ้าเกิดเรากำเงินก้อนหกสิบล้านยูโรไปที่โซเซดัดเลยเนี่ยเราจะได้เขามาเลยนะเพราะว่า เขามีใจให้เราแล้ว โรมาโน่บอก เขามีใจให้เราแบบเต็มที่เลยเพราะว่าไอดอลของเขาอย่าง ชาบี้อลอนโซก็เคยเล่นให้ลิเวอร์พูลและย้ายจากเรอัลโซเซียดัดผมจำได้เลยปีนั้นน่ะรู้สึกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะซื้อแพงด้วยนะสิบเอ็ดล้านปอนด์หรืออะไรเนี่ยแหละซื้อชาบีอลอนโซมาในยุคราฟาเอลบินิเตสเนี่ย เนี่ยแหละครับ คือเขามีค่าฉีกสัญญา ถ้าเรายอมจ่ายเลยแล้วไม่ต้องไปต่อรองกับการผ่อนจงผ่อนจ่ายอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะได้เร็วไวแต่ธุรกิจก็คือธุรกิจครับ ริชาร์ดฮิวก็มองว่าเฮ้ย อาจจะเป็นจากเบื้องบนมานั่นแหละบอกว่าเฮ้ย ผ่อนจ่ายได้ไหมผ่อนจ่ายได้ไหมเผื่อว่าโชว์ฟอร์มไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยอาจจะได้ขายกลับคืนหรืออะไรผมก็ไม่ทราบนะฮะว่าทำไมลิเวอร์พูลต้องผ่อนจ่ายแต่การทำธุรกิจของลิเวอร์พูลมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ คือมีข่าวสัก สอง สาม สี่ วันปุ้มแล้วก็ชูเสื้อเลยอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละฮะ มาร์ตินซูบิเมนดี้กว่าจะได้เป็นนักเตะเราก็ยากเย็นแสนเข็ญมานานเหลือเกิน แล้วความเป็นไปได้เนี่ยที่จะได้มันมีสูงมากนะครับเพราะอะไรเพราะว่าเอเย่นของซูบิเมนดี้เนี่ยเป็นเอเย่นคนเดียวกับชาบีอรองโซโอ้โหแล้วก็เป็นเอเย่นคนเดียวกับโค้ชที่เป็นโค้ชของพอร์ตสมัธอยู่ทุกวันนี้ทำไมเกี่ยวอะไรกันนะริชาร์ดฮิวนี่แหละครับเป็นคนติดต่อโค้ชคนนี้มาซึ่งโค้ชคนนี้ต้องต่อติดต่อกับเอเย่นที่เป็นเอเย่นคนเดียวกันกับซูบิเมนดี้สายสัมพันธ์มันไม่ได้ห่างกันโอ้โหริชาร์ดฮิวคุณต้องโชยนี่แล้วเขาเรียกว่าสาริการินทองเพื่อให้ทีมได้ประโยชน์สูงสุดที่เขาเลือกคุณมานี่ก็เพื่อเพราะการนี้โดยเฉพาะเพราะการที่ติดต่อซื้อขายคำพูดคำจาของริชาร์ดฮิวครับเอเย่นคนเดียวกันก็ไม่น่ายากไม่น่าเย็นอะไรริชาร์ดฮิวจ๋าเปิดหัวสักราชให้ลิเวอร์พูลแบบสุดยอดไปเลยเปิดหัวแบบปุ๊บซื้อซูบิเมนดี้มาได้นี่โอ้โหแฟนบอลบอกได้คำเดียวว่ามิดฟิลด์แชมป์ยูโรอย่างนี้หาได้ที่ไหนราคานี้โชว์ฟอร์มมาเลยจ้ะริชาร์ดฮิวมันจะเป็นการเริ่มต้นที่สุดยอดสำหรับคุณเชียร์คุณอยู่นะแล้วก็หกสิบล้านยูโรก็ยอมจ่ายซะหน่อยเหอะไม่ต้องไปขอเขาผ่อนมากหรอกแต่ถ้าเกิดเจรจาขอผ่อนได้ก็แล้วแต่ของเรื่องของทีมงานเขาแล้วล่ะครับแต่เราแฟนบอลเราก็รอซูบิเมนดี้นี่ชูเสื้อใจจะขาดโอ้โหทุกคนก็เล่นข่าวนี้กันหมดจะไม่ให้เล่นข่าวนี้ได้ยังไงล่ะครับกับมิดฟิลด์แชมป์ยูโรอย่างนี้และก็เล่นบอลสไตล์อย่างนี้การเข้า tackle นี่ก็ดุดันและการหาช่องการจ่ายบอลการไปกับบอลก็ดีเยี่ยมเราขาดมิดฟิลด์อย่างนี้จริงๆครับเบอร์หกแนวนี้เอามาให้ได้ริชาร์ดฮิลผมเชื่อใจคุณนะเอามาให้ได้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับสวัสดีครับ